สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รายการของเราออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที และทางออนไลน์ www.nuradio.ac.th วันนี้ดิฉัน ดร.นิภารัตน์ อิ่มศิลป์ จากสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ประเทศฝรั่งเศสถือเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อาหารหรือขนมเป็นที่ขึ้นชื่อมาก ในบ้านของเราก็มีร้านขนมของฝรั่งเศสเข้ามาให้บริการกันหลายร้าน หรือจะเป็นร้านขนมสัญชาติไทยที่ทำขนมฝรั่งเศสออกมาขายก็มีมากเช่นกัน วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของขนมกับอาหารบางชนิดของประเทศนี้กัน ดิฉันคิดว่ามีหลายคนที่เคยลองชิมแล้วก็ติดใจ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าพูดถึงขนมของฝรั่งเศสที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุด ชนิดแรกคงหนีไม่พ้นครัวซอง ครัวซองเป็นขนมอบชนิดหนึ่งที่กรอบ ชุ่มเนย มีลักษณะโค้ง จึงเป็นที่มาของชื่อครัวซอง ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสหมายถึงจันเสี้ยว การทำครัวซองต้องใช้แป้งพายชั้นที่ผสมยีสต์แล้วนำมารีดเป็นแผ่น วางชั้นของเนยลงไป พับและรีดเป็นแผ่นซ้ำไปมา ตัดเป็นแผ่นสามเหลี่ยม แล้วนำไปม้วนจากด้านกว้างไปยังด้านแหลม บิดปลายให้โค้งเข้าหากัน อบโดยใช้ไฟแรง ให้เนยที่แทรกอยู่เป็นชั้นดันแป้งให้ฟูก่อน แล้วจึงค่อยลดไฟไม่ให้ไหม้ ครัวซองนั้นเป็นอาหารหลักตามร้านขนมต่างๆของประเทศฝรั่งเศส ในปลายปีค.ศ. 1970 มีการพัฒนารูปแบบโรงงานการผลิตอาหารแช่แข็ง โดยการนำส่วนผสมต่างๆของแป้งที่พร้อมอบ แปลงสภาพเป็นอาหารที่สามารถเตรียมได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะในการทำขนม ขนมครัวซองจากประเทศฝรั่งเศส เป็นขนมอีกอย่างที่สามารถตอบโจทย์ในรูปแบบอาหารจานด่วนของประเทศต่างๆได้อย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันครัวซองจำนวน 30-40% ที่ขายตามร้านขนมในประเทศฝรั่งเศส มาจากการแช่แข็งก่อนนำไปอบ และยังได้รับความนิยมในการรับประทานอาหารเช้ามาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ สำหรับตำนานกำเนิดของครัวซองนั้น เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 17 ประมาณปีค.ศ. 1683 จักรวรรดิออตโตมันของชาวเติร์กได้ส่งกองทัพไปล้อมกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ในสงครามครั้งนั้น ชาวเติร์กได้ล้อมเมืองอยู่หลายเดือน จนชาวเวียนนาพากันสิ้นหวังที่จะมีโอกาสรอดพ้นจากเงื้อมมือของกองทัพข้าศึกได้ หลังจากที่เข้าตีเมืองหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่อาจทำลายกำแพงเมืองอันแข็งแกร่งลงได้ ทหารเติร์กจึงได้ดำเนินกลอุบายขุดอุโมงค์ลอดใต้กำแพงเมืองเพื่อเข้าโจมตีเมือง แต่ทว่าคนทำขนมปังที่เข้าเวรในกะดึกได้ยินเสียงขุดอุโมงค์ของพวกเติร์กจึงได้แจ้งทหารรักษาเมือง จนสามารถป้องกันไม่ให้ทหารเติร์กขุดอุโมงค์เจาะผ่านกำแพงเข้ากรุงเวียนนามาได้ และช่วยรักษาเมืองเอาไว้ ชัยชนะในครั้งนั้นได้ทำให้บรรดาคนทำขนมปังในกรุงเวียนนา จัดการเฉลิมฉลองชัยชนะในครั้งนี้ ด้วยการทำขนมปังแบบใหม่ โดยอบเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว เลียนแบบสัญลักษณ์บนธงของพวกเติร์ก และเรียกขนมดังกล่าวว่า คิปเฟล ซึ่งเป็นภาษาเยอรมันแปลว่าพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นครัวซอง และในปีคศ 1770 หลังจากที่เจ้าหญิงมารีอองตัวแนตแห่งออสเตรีย เสด็จมาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 แห่งฝรั่งเศสนั้น พระนางมารีอองตัวแนตได้โปรดให้ช่างทำขนมปังชาวฝรั่งเศสทำคิฟเฟลถวายพระนางทุกวัน และหลังจากนั้นคิฟเฟลก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายในฝรั่งเศส และกลายเป็นครัวซองในทุกวันนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บาเกตหรือขนมปังฝรั่งเศส เป็นขนมปังที่คนไทยรู้จักกันมากอีกชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นแท่งยาว มีหลายขนาด บาเกตมีความหมายว่าแท่งไม้ตามรูปลักษณ์ภายนอก เอกลักษณ์ของขนมปังชนิดนี้คือความกรอบของเปลือก บาเกตผิดกับขนมปังทั่วไปตรงความกรอบนอกนุ่มใน ทำให้เวลาผ่าตัดหรือเฉือนเป็นชิ้นๆทำได้ง่าย และขนมปังไม่เสียรูป บาเกตเป็นขนมที่คนฝรั่งเศสกินกันอย่างแพร่หลาย จนแทบจะกลายเป็นขนมปังประจำชาติ ส่วนใหญ่เรามักนำบาเกตมาหั่นเฉียงเป็นแผ่นหนา เพื่อรับประทานกับซุป ปาดเนยสด หรือประกบทำเป็นแซนด์วิช ถ้าเป็นบาเกตที่ร้านขายขนมปังทำเอง จะมีความหอมอ่อนๆ และอร่อยมากค่ะ แต่ถ้าเป็นบาเกตที่ผลิตด้วยกรรมวิธีแบบอุตสาหกรรม ความอร่อยแบบดั้งเดิมก็จะหายไปด้วย คนส่วนใหญ่มักเรียกบาเกตว่าขนมปังฝรั่งเศส แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดของบาเกตไม่ใช่ของฝรั่งเศสนะคะ หากแต่มีต้นกำเนิดจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ในช่วงประมาณกลางศตวรรษที่ 19 ขนมปังฝรั่งเศสจริงๆแบบดั้งเดิมคือบูล BOULE เป็นขนมปังกลมๆใหญ่ๆ ซึ่งขนมปังบูลนี้คนฝรั่งเศสกินกันมานาน จนเป็นที่มาของคำว่า boulangerie ที่แปลว่าร้านทำขนมปัง สาเหตุที่คนฝรั่งเศสหันมากินบาเกตแทนบูลกันทั้งประเทศ ก็เพราะรูปร่างที่ไม่เป็นก้อนอวบกลมทำให้เนื้อขนมไม่สุกจนเกินไป และความกรอบของผิวพอดีกับความหยุ่นของเนื้อขนม อย่างที่ภาษาขนมปังเรียกว่าได้ส่วนกันระหว่างเปลือกและปุย พูดง่ายๆก็คืออร่อยกว่า เนื้อถูกปากกว่า นอกจากนี้ในช่วงปีคศ 1920 ฝรั่งเศสเคยมีกฎหมายแปลกๆ คือห้ามคนทำงานก่อนตีสี่ ทำให้การอบขนมปังบูลไม่ทันเวลาเปิดร้าน เพราะใช้เวลาอบนานกว่าบาแกต ร้านขายขนมปังในสมัยนั้น จึงได้ออกแบบรูปทรงของขนมปังใหม่ ให้สามารถทำและอบสุกได้รวดเร็ว ทันเวลาของผู้คนที่จะมาซื้อขนมปังไปรับประทานในเวลาเช้าได้ และรูปทรงแบบใหม่นี้ เหมาะแก่การหั่นทำแซนด์วิชได้เร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ ประวัติศาสตร์การกินขนมปังของฝรั่งเศสจึงพลิกโฉมไป ผู้คนนิยมกินบาแกตแท่งยาวจากออสเตรีย และกลายเป็นนิยมสืบต่อมา จนกลายเป็นขนมปังประจำชาติไปเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ขนมอีกประเภทที่ตอนนี้คนไทยนิยมกันมาก และมีร้านขนมทำขายในเมืองไทยแล้วคือ มากาคง หรือที่คนไทยมักออกเสียงว่า มาการอง มากาคงเป็นขนมหวานที่ได้จากการผสมเมอแรงกับไข่ขาว เมอแรงก็คือขนมที่ทำจากไข่ขาว ตีกับน้ำตาลป่นจนขึ้นฟู แล้วเติมตัวช่วยขึ้นรูป เช่น cream of tartar และแป้งข้าวโพดเป็นต้น ในบางสูตรมีการเติมกลิ่นวานิลา อัลมอนด์ และมะพร้าวลงไปด้วยค่ะ มีลักษณะเบาฟูและหวานมาก การทำมากาคงนั้นจะใช้เมอแรงผสมกับไข่ขาว น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลทรายขาว ผงแอลมอนด์ และสีผสมอาหาร มากาคงจะมีรูปร่างเหมือนแซนด์วิช ตรงที่เป็นขนมปังก้อนกลมชิ้นเล็ก2ชิ้นประกบกัน มีไส้ตรงกลาง ส่วนไส้มักจะเป็นกานัช หรือบัตเตอร์ครีม หรือแยม คำว่ามาการองแผลงมาจากคำในภาษาอิตาเลียน คือมาการอนเน่ ลักษณะเด่นของมาการองคือผิวด้านบนของขนมจะเรียบ ขอบรอบๆเป็นรอยหยัก และมีฐานเรียบแบน ขนมจะนุ่ม ชุ่มเล็กน้อย และละลายง่ายในปาก มาการองมีหลากหลายรสชาติ ตั้งแต่รสชาติดั้งเดิมอย่างเช่นราสเบอร์รี่และช็อกโกแลต ไปจนถึงรสชาติใหม่ๆ เช่นฟัวกราและชาเขียว ท่านผู้ฟังคะ ถึงคนส่วนใหญ่จะพูดกันว่ามาการองเป็นขนมสัญชาติฝรั่งเศส ก็ยังมีข้อถกเถียงกันมากมาย สารานุกรมอาหารการกิน Larousse Gastronomique ระบุว่ามาการองนั้นมีมาตั้งแต่ปีคศ 791 ในคอนแวนต์แห่งหนึ่งใกล้กับเมืองกอมเมอรีในแถบแคว้นแองเอลัว ซึ่งเป็นภาคกลางของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ บ้างก็สืบค้นประวัติศาสตร์ชาติฝรั่งเศสย้อนกลับไปเมื่อปีคศ 1533 สมัยที่กาเตอรีนเดอเมดิซีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าองค์ที่สองแห่งฝรั่งเศส พระนางได้นำเชฟทำขนมชาวอิตาลีกลับมาด้วย ในปีคศ 1792 ช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส มีแม่ชีนิกายแคทอลิกสองท่าน ซึ่งหลบภัยไปอยู่ที่เมืองนองซี ได้อบขนมคุกกี้มาคาคงขาย เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน ทำให้มาการองเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป จนมีคนตั้งชื่อให้ท่านทั้งสองคนว่าซิสเตอร์มาการอง ซึ่งในช่วงแรกนั้นมาการองจะเป็นขนมเปล่าๆ ไม่มีรสหรือไส้อะไรที่เป็นพิเศษ ต่อมาก็เริ่มมีการใส่ไส้ลงไป และผู้คนก็นิยมชมชอบ จนทำให้เป็นมาการองแบบมีไส้แบบปัจจุบันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากจะมีขนมที่ขึ้นชื่อแล้ว ยังมีอาหารของฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่ออีกหลายอย่างค่ะ หนึ่งในนั้นคือปัตเต้ ปัตเต้ถือเป็นอาหารยุโรปประเภทหนึ่ง เป็นการนำเนื้อบดหรือตับบดหยาบๆ ผสมกับไขมัน ผัก สมุนไพร เครื่องเทศ หรือไวน์เป็นต้น ปัตเต้โดยทั่วไปจะใช้ทาขนมปังเพื่อรับประทานค่ะ ในประเทศฝรั่งเศสและประเทศเบลเยียม ปัตเต้อาจจะใช้เป็นไส้พาย หรือขนมปังแถว เราเรียกว่าปาเต้ en croûte หรือใช้อบด้วยแม่พิมพ์แบบอื่นๆ เราก็เรียกว่าปาเต้ en terrine ปาเต้ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือปาเต้ de foie gras ทำจากตับห่านค่ะ แต่ถ้าเราเจอคำว่า foie gras entier อันนี้จะหมายถึงตับห่านธรรมดาที่ได้รับการปรุงสุกแล้วหั่นเป็นแผ่นไม่ใช่ปาเต้นะคะ เมื่อพูดถึงปาเต้ฟัวกราแล้วไม่พูดถึงฟัวกราก็คงไม่ได้นะคะ ฟัวกราคือตับห่านหรือตับเป็ดที่ถูกเลี้ยงให้อ้วนมากๆ เพื่อที่จะได้มีตับที่ใหญ่ สามารถนำมาประกอบอาหารได้ ฟัวกราได้ชื่อว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสที่ดีที่สุดอีกอย่าง มีลักษณะนุ่ม มันๆ ฟัวกราเป็นดาวเด่นในช่วงคริสต์มาสและวันปีใหม่เลยค่ะ สำนักงานการเกษตรแห่งชาติฝรั่งเศส หรือที่เราเรียกว่า L'Office National des Filières Agricoles รายงานว่าในปี 2564 ฟัวกราสร้างรายได้มากถึง 78% ของตัวเลขเศรษฐกิจเลยค่ะ ปีที่ผ่านมาฝรั่งเศสผลิตฟัวกราได้ 16,500 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งการผลิตที่สำคัญของโลกเลยค่ะ ฟัวกราของฝรั่งเศสส่วนใหญ่มาจากตับเป็ดร้อยละ 95 และร้อยละ 5 มาจากตับห่าน ประเทศฝรั่งเศสผลิตฟัวกราได้ร้อยละ 75 ถือเป็นอันดับหนึ่งที่ผลิตได้เลยค่ะ ประเทศฮังการีกับบัลแกเรียผลิตฟัวกราได้มากเป็นอันดับสอง คือประมาณร้อยละ 9 เท่านั้น ส่วนประเทศสเปนและประเทศอื่นๆ สามารถผลิตได้อีกประมาณร้อยละ 2 ค่ะ โดยฟัวกราเกือบทั้งหมดถูกส่งออกไปขายที่ฝรั่งเศส ในปัจจุบันได้มีการต่อต้านการกินฟัวกราค่ะ เพราะว่าถ้าไปดูกรรมวิธีการเลี้ยงเป็ดหรือห่าน เพื่อให้ได้ตับขนาดใหญ่ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ยอมรับประทานฟัวกราอีกเลย เพราะดูค่อนข้างทารุณกรรมเป็ดและห่านพวกนี้นะคะ มีหลายองค์กรในฝรั่งเศสหรือในประเทศต่างๆที่รณรงค์ให้เลิกรับประทานฟัวกรา องค์กรสิทธิสัตว์และสวัสดิการสัตว์ถือว่าขั้นตอนการผลิตฟัวกรานั้นโหดร้าย เนื่องจากเป็นการบังคับป้อนอาหารให้ห่านและเป็ดที่อยู่ในกรงแคบๆ แทบขยับตัวไม่ได้เลย ผู้เลี้ยงจะกรอกอาหารลงไปในคอห่านกับเป็ดให้มากที่สุด เพื่อให้เป็ดหรือห่านเหล่านี้มีตับขนาดใหญ่กว่าปกติ ปัจจุบันการผลิตฟัวกรานั้นผิดกฎหมายในหลายพื้นที่ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการทรมานสัตว์ ท่านผู้ฟังคะ อาคาตาจุย หรือที่คนไทยเรียกว่าราตาตุย เป็นอาหารอีกประเภทที่นิยมกันมาก เป็นอาหารพื้นเมืองของฝรั่งเศสในเขตโพรวงซาล อาคาตาจุยคืออะไร อาคาตาจุยมีต้นกำเนิดมาจากเมืองนิส ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส อาหารชนิดนี้มีชื่อเต็มว่าอาคาตาจุยนิสวัส โดยปกติมักจะทำในฤดูร้อน ที่ต้องทำในฤดูร้อน ก็เพราะว่าเราใช้ผักในฤดูร้อนเป็นวัตถุดิบหลัก สูตรดั้งเดิมนั้นจะใช้เพียงแค่ซูกินี่ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า courgette หรือบวบนั่นเองค่ะ แต่บวบของฝรั่งเศสมีลักษณะคล้ายผลแตงกวาบ้านเรานะคะ เพียงแต่ว่ามีผลยาวกว่าเท่านั้นเอง เวลาไปจ่ายตลาดที่ฝรั่งเศสเราต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะแตงกวาของฝรั่งเศสผลยาวมาก มองเผินๆ คล้ายกันมากค่ะ ในคาตาจุยเราจะใช้ผักดังนี้ค่ะ บวบ มะเขือเทศ พริกหยวกแดง พริกหยวกเขียว หัวหอม และกระเทียม คาตาจุยในปัจจุบันจะมีการใส่มะเขือเทศลงไปในส่วนผสมด้วยค่ะ วิธีการทำก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาต้มเคี่ยวในน้ำมันมะกอก จนสุก นุ่ม และข้นพอดี เมื่อสุกก็อาจจะรับประทานเป็นเครื่องเคียงกับอาหารจานหลักอย่างอื่น หรือบางคนที่ชอบผักก็รับประทานเป็นอาหารจานหลักได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อาหารการกินของฝรั่งเศสได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นสิ่งที่พิเศษ ทำให้ในปีพ.ศ. 2553 หรือปีค.ศ. 2010 องค์กรยูเนสโกได้โหวตให้อาหารการกินของฝรั่งเศสถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ทีเดียว คณะกรรมการยูเนสโกเห็นว่าเรื่องอาหารการกินเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรม จารีต ประเพณีของสังคม ช่วงการเฉลิมฉลองต่างๆ นับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของบุคคล ที่แสดงออกถึงวัฒนธรรม ผ่านศิลปะการกินและการดื่ม เพื่อสร้างสรรค์มิตรภาพระหว่างมื้ออาหาร วัฒนธรรมการกินของฝรั่งเศสนั้น เริ่มตั้งแต่การเสิร์ฟเครื่องดื่มก่อนอาหาร ต่อมาเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลัก สลัด ชีส ขนม และไวน์ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโต๊ะอาหาร เช่น การจัดโต๊ะ ลำดับการเสิร์ฟอาหาร รสชาติอาหาร วิธีการรับประทานอาหาร ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทั้งสิ้นค่ะ ยูเนสโกจึงเห็นควรให้อนุรักษ์และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราได้รู้จักขนมและอาหารฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อ และเริ่มเข้ามามีบทบาทในบ้านเรากันแล้ว อย่างไรก็ตาม เราอย่าลืมขนมและอาหารไทยของเรา ซึ่งดิฉันเชื่อว่ารสชาติไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ ของอร่อยๆมีมากมาย ที่สำคัญตอนนี้อาหารไทยเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในต่างประเทศ พจนานุกรม Le Petit Colbert ซึ่งเป็นพจนานุกรมฉบับมาตรฐานของฝรั่งเศสอีกฉบับหนึ่ง ได้เพิ่มคำว่าผัดไทยลงไปในพจนานุกรมฉบับตั้งแต่ปีค.ศ. 2017 ด้วยค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง หากท่านผู้ฟังได้มีโอกาสไปฝรั่งเศส ท่านผู้ฟังสามารถหาร้านอาหารเอเชีย หรือร้านอาหารไทยที่มีเมนูผัดไทยได้ง่ายกว่าสมัยก่อนมากค่ะ แต่รสชาติจะถูกปากท่านหรือไม่นั้น ต้องลองชิมดูค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้ว วันนี้ดิฉันและรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ